อืมนี่แหละครับคือกวางตุ้ง
คือผักต่างๆที่เราอ่านไว้ในสาระของพืช
สรุปแล้วผักเนี่ยมีประโยชน์แล้วมีผักผักสีเขียวเนี่ยมันดีหมดนะครับแล้วก็อย่างที่บอกเมื่อกี้นะครับเพราะผักเนี่ยมันสุกง่ายเพราะฉะนั้นการที่ปรุงอาหารเนี่ยไม่ต้องไปทำให้มันจนเละจนสุกมากเพราะฉะนั้นคุณค่าของผักมันจะหายไปครับ
ครับ ถูกครับ ถูกครับ เอาเป็นว่าผัดผักทุกชนิดเนี่ยนะฮะที่เกี่ยวกันเนี่ย
ใส่ผักที่หลัง
ใส่ผักทีหลังแล้วก็เอาไว้แค่สองนาทีอย่างมาก
ให้มันมีรสเป็นผักมีขมนิดๆมีเขียวๆหน่อย
คือเคี้ยวแล้วเคี้ยวแล้วให้มันกรุบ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 หน่อย
อ่า
มันจะรู้สึกว่าได้ประโยชน์ถ้าไอ้กรุบกรุบมันอยู่นี่แสดงว่าไอ้วิตามิน เอวิตามิน
อืม
ซี มันอยู่นะ
ครับผม
แต่ถ้าดิบๆมันอยู่ทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ผมยินดีที่จะบอกได้นะฮะในวันข้างหน้าว่าวิตามินซีมีประโยชน์อะไรวิตามิน
ใช่
เอ มีประโยชน์อะไรเราจะทยอยหาผลประโยชน์เหล่านี้มาบอกให้กับท่านได้รู้นะครับ
ครับผม
ทีนี้มาถึงเวลาละหมาด
ไปที่เวลาละหมาดก่อน
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ขอ สันติสุขจากเอกองค์อัลลอฮ์นั้นประทานสู่บ่าวของพระองค์ทั้งโลกใบนี้ทุกศาสนานะครับ
ครับผม
มาดูเวลาละหมาดประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบ พฤษภาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ในวันพรุ่งนี้นะครับตรงกับวันที่ สิบ ของเดือนรอยับ แน่นอนครับ หลังจากเดือนรอยับจบลงจะเป็นเดือนรอมฎอน
เดือนถือศีลอดแล้วครับ
ก็น่าจะประมาณวันที่ สิบ กรกฎาคมอาจจะเป็นวันแรกของการถือศีลอดในปีนี้ด้วยนะครับ
สาบาน
เดือน
ต้องนิฟูสาบานก่อน
เอามีมีนิสฟูมีซะบานก่อนนะรอยับไปเข้าประทานโทษครับ
สาบานก่อน
รอยับและไปเข้าซะบานจากซะบานแล้วก็รอมฎอนดังนั้นเมื่อจะไปถึงรอมฎอนนั้นจะประมาณนะฮะวันที่ สิบ กรกฎาคม นะครับจริงๆแล้วเดี๋ยวมันจะหมดเดือนรอยับใช่ไหมครับมันต้องเข้าซะบานถูกต้องครับมาดูครับซุโบะในเวลาอะไรซุโบะเช้ามืดตอนนี้นะครับแดดออกเร็วตีห้ากานี่มาแล้ว
ใช่ ครับ ครับผม
ตีสี่ยี่สิบหกนาทีเริ่มละหมาดเวลาแรกในบ้านเรานะครับซุโบะ ซุฮรีครับในเวลาเที่ยงวันกับสิบห้านาที อัสรหรือว่าอัสรีครับในเวลาบ่ายสามโมงสามสิบสี่นาทีมักริบครับเวลาที่พระอาทิตย์ลับขอบฟ้ามิดดวง สิบแปดนาฬิกาสามสิบเก้านาทีหรือหกโมงเย็นสามสิบเก้านาทีครับอิซาครับละหมาดเวลาที่ห้าในบ้านเรานะครับเวลาหนึ่งทุ่มกับห้าสิบหกนาทีและสุรุครับพระอาทิตย์ขึ้นที่ขอบฟ้าในยามเช้าตรงกับตีห้าห้าสิบนาที ตื่นแต่เช้าหน่อยนะครับ ละหมาดในตีสี่กว่าๆนี้กำลังสดใสแป๊บเดียวเท่านั้นพอย่างเข้าตีห้ามาแล้วครับแสงเงินแสงทองแสงแดดดังนั้นอย่าตื่นสายเอ่อบางรอบตื่นสายบ่อยเหมือนกันครับแต่เขาก็ยังละหมาดถามว่าอ้าวมันเลยเวลาแล้วละหมาดได้ไหมเดี๋ยวจะนำความรู้มาให้วันหลังว่า
ใช่ ใช่ ครับผม
เมื่อไม่ได้ละหมาดซุโบฮ์ในยามเช้าเพราะตื่นไม่ทันเราควรทำอะไรต่อจากนั้น
ใช่
โอกาสข้างหน้าจะนำมาครับ
ครับผมเอาละครับก็เข้ามาสู่ช่วงท้ายของรายการนะครับก็ต้องขอบพระคุณจริงๆครับกับทุกๆท่านที่ชมรายการมาจนถึง
ครับ
สุดท้ายเนี่ยนะครับแล้วก็ในข่าวทั่วๆไปเขาก็จะมีข่าวเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องนี้สุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นบันเทิง
ถูกต้อง
เป็นของเราในท้ายๆจะเป็นเรื่องของสุขภาพ
สุขภาพ
นะครับและเรื่องบันเทิงเรื่องอะไรเราก็จะไว้กลางๆใช่
ละหมาดเรื่องของศาสนาเรื่องสมาธิ ครับ
แล้วก็นานๆผมก็จะมาแทรกทีในเรื่องของกีฬา
กีฬาครับ
กีฬาเพราะฉะนั้นก็จะต้องมาแทรกในเรื่องของฟุตบอลประจำนะครับก็เป็นว่าฟุตบอล
ครับ
เอฟ เอ คัพของอังกฤษปีนี้ก็จะเป็นวีแกนครับที่พลิกล็อกเอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้นะครับแล้วก็ทำให้แมนเชสเตอร์ซิตี้นั้นถึงขนาดว่าจะต้องเปลี่ยนโค้ชครับ
ก็เปลี่ยนฮะเปลี่ยนแพ้เนี่ยแพ้ต้องเปลี่ยน
แล้วก็ไม่ได้ถ้วยอะไรเลยนะครับปีนี้ถ้วยพรีเมียร์ก็เป็นของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ
เพราะตอนนั้นไม่มี show off รางวัลเลย
แล้วก็เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันเองก็อำลา การเป็นโค้ชแล้วนะครับ
ยิ่งใหญ่ครับยิ่งใหญ่
ใช่แล้วครับนี่ก็เป็นเรื่องราวของพรีเมียร์ลีกซึ่งว่าคนไทยนั้นสนใจอยู่กับบอลของอังกฤษเนี่ยมากมายเหลือเกินนะครับแต่ว่าอังกฤษนั้นไม่เคยประสบความสำเร็จในฟุตบอลโลกเท่าไหร่หรอกครับในเวลาบอลยูโรบอลอะไรพวกนี้นะครับแต่ว่ามันถ่ายทอดมาเมืองไทยเยอะไง
อือฮึ ครับ
เราก็ได้เห็นแต่นี่นึกว่าอังกฤษเก่งอ่ะคนไทยเหมือนอังกฤษเหมือนเชียร์อังกฤษเหมือนเชียร์ไทยเลยอ่ะ
ถ้าคนอังกฤษอย่างเดียวก็แพ้ครับอันนี้ว่าในทีมอังกฤษแต่ละทีมมันมีคนนอกประเทศเยอะครับ
เพราะฉะนั้นก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับว่าในโลกนี้นะครับเรื่องของฟุตบอลเนี่ยถ้าเกิดว่าสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยจะเอาจริงเอาจังเนี่ย
ครับ
เราจะต้องให้ชัดเจนว่าเราจะเล่นกันในระบบใด
ถูกต้อง
แล้วก็สิ่งหนึ่งที่อยากให้เลิกกันจริงในทุกวงการครับเนี่ยอีกแล้วไหมวงการเพลงก็โดนแล้ววงการอะไรวงการฟุตบอลก็เหมือนกันครับเลิกใช้ผลประโยชน์เลิกใช้การผูกขาดการมีอำนาจด้วยการที่จะผูกเอาผลประโยชน์ไว้กับกลุ่มไม่ยอมให้กลุ่มคนอื่นนั้นเข้ามาช่วยกันพัฒนาเลย
อืม อย่าเห็นแก่ตัวดิ
มันก็จะต้องไปโดนยึดอีกเดี๋ยวจะต้องไปโดนมีคนมาบุกมายึดอีก
มันเป็นผลกรรม <laughs> ผลกรรมนะครับมันจะเป็นอย่างนี้โดยตลอดไปหากคุณไม่พัฒนาความคิดของคุณ
ครับผมวันนี้ลากันไปด้วยกำลังใจครับกำลังใจให้คุณครับ ในชีวิตมีสองทางเดินต้องเผชิญทั้งร้ายและดี บนถนนผู้คนมากมี แต่หารักไม่เจอ เป็นกำลังใจที่ใสสะอาดเป็นความรักเป็นพลังเป็นความหวัง เป็นกำลังใจ หากใครล้มเราก็จะฉุด ให้เธอลุกขึ้นเดินก้าวไป เหนื่อยนักพักกายพักใจ รอโคมทองของวันใหม่เป็นกำลังใจที่ใสสะอาดเป็นความรักเป็นพลังเป็นความหวัง เป็นกำลังใจ หากวันนี้มีลมหายใจ ท้อทำไมในสองข้างทางตราบดอกไม้แย้มบานตราบตะวันยังร้อนแรงยังไม่สิ้นแส ง ความหวังยังมีตราบดอกไม้แย้มบานตราบตะวันยังร้อนแรงยังไม่สิ้นแสง ความหวังยังมีเป็นกำลังใจที่ใสสะอาดเป็นความรักเป็นพลังเป็นความหวัง เป็นกำลังใจ ให้คุณ
ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ